สวัสดีค่ะ อีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ ปีหน้าจะเป็นปีของกระต่ายนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีไทยก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นปีกระต่ายนะคะ ปีหน้า อ้อนก็เลยออกแบบของชำร่วยหรือว่าของขวัญนะคะ ที่เป็นกระต่ายขึ้นมาค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นงาน KeyCover ค่ะ หรือว่าที่เก็บกุญแจนะคะ ซึ่งเป็นรูปกระต่ายค่ะ เอาละค่ะ เราจะไปดูวิธีทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ค่ะ หนึ่งนะคะ หนังเทียมนะคะ หนังเทียมเนี่ยก็เอาแค่ความหนา หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรก็พอค่ะ กระดาษรองปักแบบฉีกนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจักรปักค่ะ แล้วก็ยังมีกรรไกรนะคะ แล้วก็เชือกค่ะ ยาวประมาณ ห้าสิบเซนก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวกาวค่ะ พอพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เมื่อเปิดไฟล์ปักขึ้นมานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เรามาดู layer ของการปักนะคะ เริ่มแรกจะเป็นการปักลวดลายหมดเลยนะคะ ส่วนการปักครั้งสุดท้ายนะคะ จะเป็นการปักประกบค่ะ เรามาดูที่สะดึงนะคะ อ้อนขึงสะดึงด้วยกระดาษรองปักแบบฉีกนะคะ ของอ้อนจะค่อนข้างหนานะคะ จากนั้นนะคะเราจะวางหนังเทียมนะคะ ขนาดเกิน สิบคูณสิบ เซนติเมตรขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ วางลงไปในสะดึงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกดปักกันค่ะ เราจะเริ่มปักนะคะ จากตัวลายทั้งหมดนะคะ
Many wonderful things can really happen in the course of one night. As if the darkness grew wings and just took off in flight. Oh, oh, I can see the light of lust shining, baby, from behind those bedroom eyes. And when I see that light of lust shining, don't you know that I just wanna hear you sigh? Don't you know?
That I just wanna hear you sigh. Don't you know that I just wanna hear you sigh? Sometimes I'm all about the easy way. Sometimes I go for the gold. I never thought.
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนการปักประกบค่ะ ก่อนที่เราจะทำการปักประกบนะคะ ให้เราบวกฝีเข็มไปหนึ่งฝีเข็มค่ะ เพื่อป้องกันตอนที่เราจะปักประกบหนังด้านล่างมันจะได้ไม่เคลื่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราหาหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ขนาดเท่าๆกับด้านบนเลยก็ได้ ให้เป็นสีเดียวกันหรือว่าต่างกันก็ได้นะคะ สอดเข้าไปใต้สะดึงแบบนี้ค่ะ วางให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ ให้ด้านผิดประกบกับด้านผิด จากนั้นกรอด้ายบนให้เป็นด้ายล่างค่ะ ด้ายบนที่จะปักประกบต้องเป็นสีเดียวกันกับด้ายล่างนะคะ หรือว่าให้เป็นสีเดียวกันกับหนังค่ะ จากนั้นก็ทำการกดปักได้เลยค่ะ การปักครั้งนี้นะคะ มันจะเว้นช่องด้านบนกับช่องด้านล่างให้เราใส่กุญแจเข้าไปได้ค่ะ
Wanna hear you sigh. Here we are back at your place. You put on Marvin Gaye. Oh, won't you come a little closer, baby? Tonight's gonna go our way. Yes, I
พอเราปักเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานเนี่ยออกจากสะดึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ ตัดเผื่อตะเข็บนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรก็พอแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่สายแล้วก็ใส่ห่วงกันก็จะเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราตัดออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการร้อยเชือกนะคะ เข้าไปด้านบนของหัวกระต่ายตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ย จะ ใช้ไหมสีเดียวกันเลยในการเย็บประกบนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องใช้สีเดียวกันกับตัวหนังมันถึงจะสวยนะคะ เอาละค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ อ้อมก็จะตัดเอา ตัว เชือกนะคะ ประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะ อันนี้ไม่ฟิกนะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบให้ สายของเชือกอ่ะมันยาวหรือว่าสั้นนะคะ จากนั้นอ่ะเราจะสอดเข้าไปนะคะ ด้านบนของหัวกระต่ายนะคะ โดยการเราทบแบบนี้ เราเอาด้านสันทบนะคะ เข้าไป ในนี้
Don't you know that I just wanna hear
จากนั้นก็ดึงเอาสันทบนะคะ
Don't you know that
ออกมาทางด้านล่างของตัว KeyCover ค่ะ ให้คาไว้แบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ห่วงวงกลมตัวนี้นะคะ ในการที่จะใส่เข้าไปวิธีการใส่นะคะ ก็คือแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ ส่วนด้านบนของตัวเชือกนะคะ ตรงนี้เราก็จะสอดเข้าไปในตัวนี้ค่ะที่เป็นพระจันทร์นะคะ อ้อนดีไซน์เป็นภาพพระจันทร์นะ เราก็เอาใส่เข้าไปตรงช่องที่อ้อนเว้นช่องเอาไว้นะคะ ตรงนี้ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ เราใช้กรรไกรช่วยนิดนึง ในการสอดเขาเข้าไปลึกๆนะ เราก็สอดเข้าไปในตัวพระจันทร์นะคะ จากนั้นเมื่อสอดเข้าไปแล้วเพื่อความแน่นหนามากขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆใช้กาวร้อนหรือว่ากาวยางนะคะ หยอดเข้าไปในส่วนนี้ค่ะ หรือว่าใช้กาวหยอดเข้าไปก่อนแล้วถึงเอาเชือกใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้แน่นมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใส่กาวเข้าไปนะคะ มันก็จะยังหลุดออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่กาวด้วยนะคะสำหรับวิธีทำวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถทำตามที่อ้อนสอนได้นะคะ พบกันคลิปหน้ากับอะไรดีๆค่ะสำหรับวันนี้อ้อนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เออลืมไปเลย เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้อ้อนหน่อยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราถึงจะไม่พลาดที่จะเจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Tonight's gonna go our way. Yes, I can see the light of a lust shining, baby, from behind those bedroom eyes. And when I see the light of a lust shining, don't you know that I just wanna hear you sigh? How many wonderful things can really happen in the course of one night? As if the darkness grew wings and just took off in flight. Oh, oh, I can see the light of a lust shining, baby, from behind those bedroom eyes. And When I see that light of love shining, don't you know that I just wanna hear you sigh? Don't you know that I just wanna hear you sigh? Don't you know that I just wanna hear you sigh?